อ่ะวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่ใน Poppy Playtime Chapter สี่ กันนะฮะ แน่นอนยังถอดวิญญาณเหมือนเดิม แต่ว่านะครับ ใครที่ได้ดูเจ้า short ของ YouTube แล้วเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าเกมนี้เนี่ย จะมี Easter egg ที่เป็น main หลักเลยนะฮะ มีทุกภาคเลย นั่นก็คือมะนาว <laughs> นี่คือมะนาว อยู่นี่ครับ เลมอน ใช่ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดู Easter egg กันนะฮะ ว่าเจ้า Poppy Playtime เนี่ยซ่อนอะไรไว้บ้างนะฮะณตอนนี้ที่ผมรู้นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเจ้าเลมอนนี้นั่นเองนะฮะ เลมอน <laughs> น่ารักมาก คนสร้างน่าจะเปรี้ยวปากนะครับ สร้างเกมนี้มานานเกิน ส่วน Easter egg อันที่สองนะครับ ไม่ได้อยู่นี้นะฮะ แต่ว่าจะอยู่ตรงเอ่อ Safe Haven นั่นเองนะครับแหวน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 อ๋อโอเค เรียบร้อยครับ ตรงนี้นะฮะ จะมี prototype ออกมา <laughs> คิดสิ จับเราไป เออ ว้า น่ากลัวมาก นึกว่าปู <laughs> ไม่นะ prototype ผมกลายเป็นปูไปแล้ว Easter egg อันที่สองนะครับ อยู่ในระหว่างที่เราจะเดินติดอะไร นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่คือน้องเอ่อ Mommy Long Legs นะฮะ อยู่ในภาคสองนั่นเอง ส่วนนี้คือเจ้าอะไรนะ Dog Day ครับ Dog Day ตัวเล็ก แต่ว่าเราไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยถอดวิญญาณมา ไม่อยากโดนกินอ่ะ ไปไปไปก่อนไปก่อน ไปไปเร็วไปเร็ว โอเคหุ่นยนต์น้องปิดประตู แล้วเข้าปิดสิ โอเค ดีมากป๊อปปี้ <laughs> อย่าวีนป๊อปปี้ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้น โดยหวัดดี ไป เดี๋ยวเราไปลุย Easter egg แรกกันเลยดีกว่านะฮะ อันแรกเนี่ยก็คือเจ้าตรงนี้นะฮะ Mommy Long Legs นะครับ อยู่ใน โอ้ <laughs> อยู่ในตู้นี้ครับท่านผู้ชมนี่ What ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ใครเอาน้องมาขัง ใช่ครับ แล้วก็ Dog Day เนี่ยเหมือนจะดูทางตลอดนะ แกเป็นคนทำอ่ะเนี่ย นี่ครับ นี่คือ Mommy Long Legs ไม่รู้ว่าเล่นซ่อนแอบ โอ้โห หน้าตาอย่างนี้ไม่น่าซ่อนแอบ <laughs> หน้าตาอย่างนี้น่าน่าน่าจะพร้อมจะกิน พร้อมจะกระซวกกระซวกคนอื่น ใช่ไหม ไม่ใช่ซ่อนแอบนะท่านผู้ชม คือ Mommy Long Legs นะครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปอยู่ในนี้ออกไม่ได้หรือว่าอะไรนะฮะ แต่เขาก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับ ติดอยู่ตรงนี้นะฮะ ใช่ครับ นั่นคือ Easter egg อีกอันหนึ่งนะฮะ น่าสงสารเขาจริงๆนะครับ เจ้า Mommy Long Legs นะฮะ อันที่สามนะครับ นั่นก็คือเจ้าตรงนี้ฮะ นั่นก็คือฟุตบอลนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ มันเป็นของเล่นของเจ้าตัวเด็กเล็กเล็กๆนะครับ ที่อยู่ใน Safe Haven นะฮะ เจ้าน้องช้าง น้องกระต่ายหูเขียว หรือไม่ก็เป็นน้องชมพูนะครับที่เป็นโก แต่ว่าด้วยความที่เขาตัวเล็กเกินไปนะครับ เล่นไม่ได้ก็เลยต้องสร้างอันนี้เข้ามาครับ เป็นกระดานเลื่อน เรากดปุ่มด้านหลังครับชม <laughs> เรามีปุ่มอยู่ เรามีปุ่มอยู่เรากดได้นะฮะ มันก็จะเลื่อนนะครับ แน่ เลื่อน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  เราก็จะมีบอลนะครับสองที่ บอลอันแรกเนี่ยระยะใกล้มาก ใครเตะไม่เข้าเนี่ย <laughs> ก็โอเคอาจจะมีคนเตะไม่เข้าก็ได้ อืม เย้ ส่วนอันที่สองก็ไกลหน่อยนะฮะ ไป เราต้องเตะเข้านะครับ มา มุมนี้ ใส่โค้งเตะอันนี้อันนู้นเข้า โอ้อะไร <laughs> เตะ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 เร็วเตะเร็วจะได้ไปอันที่สามอันที่สี่ต่อ Easter egg สี่ก็ต่อเออมาแล้วมานี่เย่ส่วนอันต่อไปนะครับคืออันที่สี่นะฮะ เจ้าตัวนี้นะฮะโดโดยี่เนี่ยนี่คือห้องไฟฟ้า
Hiya, pal.
แต่เราไม่ได้คุยกับเขานะครับ
<laughs>
เราไปตรงนี้ครับ
Got something
นี่คือเจ้า คิสซี่ตัวเล็กนะฮะ
I want to talk to you about.
มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องตัวเล็กไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราลองวิญญาณไปดูครับนี่ครับท่านผู้ชม คือเขาเนี่ยนอนอยู่ตรงนี้นะไม่รู้เสียชีวิตหรือเปล่าเนี่ยดูดิเนี่ยปิดปากซะด้วย โอ้เขินนะไม่น่าใช่ครับแบบนี้โอ้ไม่มีใครดูแลเขาเลย <laughs> ดูแลไม่ทันหรือว่าอะไรเนี่ยซึ่งใช่ครับเขาก็จะนอนสมอยู่นี้นะฮะเราก็จะไปตรงนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้ถามว่าไปไหนไปไม่ได้นะข้างบนเราปีนขึ้นไปไม่ได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับเรายังถอดวิญญาณได้ <laughs> สำนักบูสลีมาเลยครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะข้างบนมีอะไรสำหรับ Easter egg ที่ห้านะฮะข้างบนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าตามทางมาใช่ไหมก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับนี่คือทางตรงนี้ท่านผู้ชมที่ปิดเอาไว้แต่ว่าจะมีทางไปตรงนี้นะครับ ซึ่ง ฝั่งนี้เนี่ย มีม่วงๆตรงนี้ด้วยโอ้นี่มันเป็นฉากที่แบบฉากสุดท้ายเลยนะฮะที่เราวิ่งหนีนะครับแล้วเราก็ไป Safe Haven นะครับแล้ว Safe Haven ก็ระเบิดไปแล้ว <laughs> ตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมทางนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะประมาณนี้สำหรับเจ้า Safe Haven นะฮะอันที่หกนะครับยังอยู่กับเจ้าตัวนี้นะฮะเจ้าคิสซี่คิสซี่ตัวเล็กรอบนี้มีเจ้าคิสซี่ตัว <laughs> หน้าตาพี่อืมไม่น่าจะโอ้ยโอ้ยเสียงอะไร นี่คืออีกทางหนึ่งนะครับที่เราเข้าไปไม่ได้นะฮะไม่รู้ว่าทำไมนะครับเจ้าคิสซี่ตัวนี้มันมันมีอะไรหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าโอ้โหอ่านไม่ออกครับอันนี้ใช่ครับเจ้าคิสซี่เนี่ยจะอยู่แทบทุกที่เลยนะฮะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวปานกลางตัวเบิ่มมากและนี่คืออีกห้องหนึ่งนะครับที่เราเข้าไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าถอดวิญญาณเข้าไปได้นะครับอันนี้คือห้องตัวเล็กนี่ห้องห้องห้องนี้น่ารักมากห้องนี้สวยสวยข้างล่างเนี่ยมันมีนิดๆหน่อยๆนะก็คืออันนี้นะครับอย่าไปลบนะฮะไม่งั้นไฟฟ้าระเบิดนะครับ <laughs> ถ้าผมไปลบไฟล์ตัวเกมน่าจะน่าจะพังครับเกมนี้ตัวต่อไปเนี่ยจะอยู่เอ่อห้องทางเดินนะครับที่เราจะเดินมาทางนี้นะท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ยังเดินไม่ได้ต้องคุยกับเจ้าโดอี้ก่อนโอเคไม่นาน อืม
Its own grid,
อันนี้อะไรเนี่ย
away from the prison.
ดูดิ พอเราเอาอันนี้ออกใช่ไหม ไฟฉายออก
For a time, it was safe.
มีตัวเลขครับแต่เราเปิดไฟฉายตัวเลขหาย <laughs> อันนี้อะไร
I need you.
ครับเนี่ยไม่น่าจะ Easter egg นะครับอันนี้น่าจะ bug คุยเสร็จแล้วมีลูกบอลนะครับในห้องนี้อันหนึ่งไป <laughs> ไปเตะลูกบอลดีกว่าเผื่อจะมีอะไรนะครับเอ้ยอย่าเพิ่งเกินอย่าเพิ่งเกินมาลูกที่สามบอส เย้ห้องนี้เปิดเรียบเรียบร้อยนะครับมันเป็นห้องที่เราต้องไปต่อนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าเราจะมีห้องให้แวะครับ คือห้องนี้นั่นเองนะฮะจะมีเจ้าเด็กๆเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะท่านผู้ชมมีป้ายนี้นะครับป้ายด็อกเดย์อันนี้เราเอาออกได้ ขอโทษนะด็อกเตเราทำให้คนดูดูเนี่ยห้องนี้เป็นห้องหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ารวมเจ้าเด็กๆนะท่านผู้ชมเราเข้ามาเนี่ยเราจะไม่ได้ยินอะไรนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ วิญญาณบูสรีนะครับ <laughs> ในการที่จะรู้ Easter egg นี้นะฮะคือเราต้องถอดวิญญาณนั่นเองนะครับ เราถอดใช่ไหมท่านผู้ชม เราต้องไปใกล้ๆกับ ทีวีอันนี้ครับจะได้ยินเสียงเพลงนะฮะ ได้ยินไหม เนี่ย เป็นเพลงของใครเอ่ย ใช่ไหม <laughs> ได้ยินใช่ไหม ใช่ครับเราต้องถอดวิญญาณนะฮะไม่งั้นเข้ามาไม่ได้นะฮะท่านผู้ชม เนี่ยมันก็ได้ยินไกลๆนิดนึง ได้ยินเบามากนะครับแทบไม่ได้ยินต้องถอดวิญญาณไปฟังนะฮะประมาณนี้นะฮะซึ่งในห้องเดียวกันนะครับจะมีเจ้าคิซซี่นั่งฟังอยู่โอ้โหฟันน่ากลัวมาก <laughs> แล้วก็คิซซี่อีกตัวหนึ่งนะครับนอนซมอยู่ท่านผู้ชมนี่โอ้คิซซี่เพียบเลยนะครับแล้วก็เจ้ามัมมี่ลองเล็กนะครับก็มีอยู่คือเขาเป็นเจ้าตัวเล็กใช่ไหมท่านผู้ชมไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับตัวใหญ่นะฮะแต่ผมว่ายังสงสัยสับสนอยู่นะว่าตัวใหญ่ตัวเล็กคืออะไรและนี่คือเจ้า robot นะครับที่สามารถทะลุมาดูได้ เราเคยดูกันไปแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับห้องเล็กๆนะฮะใน Safe Haven และ Easter egg สุดท้ายนะฮะท่านผู้ชมผมคิดว่าเนี่ยทุกคนก็คงจะรอดูนะครับก็คือเจ้าตัวเล็กนั่นเองนะฮะแต่ว่าอันนี้นะครับมัน <laughs> เรียกว่า Easter egg ได้ไหมมันเรียกว่า <laughs> โปรแกรมขี้โกงถอดวิญญาณบูสรีนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ Easter egg แต่ว่าแถมไปก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเรากลับมาตรงที่เดิมนะครับคือเจ้าคิสซี่ตรงนี้นะฮะคิสซี่นอนสมใช่ไหมท่านผู้ชมเราเป็นตัวเล็กมากนี่ตอนตอนนี้คือเราตัวเล็กแบบ <laughs> ตัวเล็กสุดๆเจ้าโดอี้นี่คือแบบอือ ตัวเบิ้มไปเลยนะฮะเราไปตรงนี้ท่านผู้ชมเราไปตรงเจ้าคิสซี่นะฮะผมจำไม่ได้ว่าตรงไหนนะครับอ่าตรงนี้นี่นี่นี่ <laughs> เราไปปุ๊บเราลงไปใต้ map ได้นะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงไปใต้ map ดูนะฮะ นี่ไปได้นะครับชึบชึบไปสิ นู่นนู่นเห็นไหมเห็นทุกอย่างท่านผู้ชมไปแล้วครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับเห็นทุกอย่างท่านผู้ชมเห็นตรงนู้นเป็น background และเราลงมาแล้วครับ เราลงมาแล้วครับ <laughs> เราลงมาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าเราจะลงไปตรงไหนท่านผู้ชมสักครู่หนึ่ง <laughs> ใช้เวลาได้สักพักหนึ่งเลยท่านผู้ชมนะไปลงไปเรื่อยๆฮะ เรียบร้อยครับ มาสักพักหนึ่งนะฮะมาโผล่ตรงนี้ <laughs> นั่นคือนี่ โอ้นี่คือเจ้าเอ่อเขาเรียกว่าผักบุ้งจีนยานาบี้นะครับ <laughs> เจ้านายานาบี้ปกติเนี่ยเขาจะแบบว่าโหนสลิงมาตรงนี้นะครับแต่ด้วยความที่เราเออเป็นเจ้าตัวเล็กมา <laughs> เขาเลยไม่สามารถทำอะไรเราได้ถือว่าช่วยเจ้ายานาบี้ไปในตัวด้วยนะครับ <laughs> แกต้องขอบคุณเรานะเนี่ยประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมสำหรับ Easter egg ทั้งหมดนะฮะวันนี้ที่ผมพอจะหาเจอนะครับเป็นเจ้าตัวเล็กหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะคลิปนี้ประมาณนี้ครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ